ครับสวัสดีครับสินค้าจากร้านพานิชภัณฑ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้พอดีมีออเดอร์นะครับผมเป็นคันนางเงือกนะครับผม3คันนะครับผมเป็นสปิน9ฟุตนะครับออเดอร์นะครับ ไปที่อำเภอหนองแคนะครับผมจังหวัดสระบุรีนะครับผม เป็นคันนางเงือก3คันเลยนะครับผมทั้ง3คันเลยนะครับผม นะตอนนี้นะฮะณตอนนี้ วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่18 19นะฮะ ตอนนี้ของแทบจะหมดแล้วนะครับผมตอนนี้9ฟุตผมเหลือไม่กี่คันแล้ว8ฟุตก็เหลือประมาณสัก5คันนะครับผม ส่วนพวกรุ่นอื่นๆนะครับผมเริ่มหมดแล้วนะครับผมบริษัทยังไม่เข้ามาเลยนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีเป็นพวกเงือกหัวเสือนะครับผม นะฮะตัวนี้จะเป็นคันหนังเงือกเป็น รุ่นแรกๆนะครับผมพวกนี้ นะครับผมเป็นหลัง2010นะครับผมตัวนี้ นะตัวนี้เป็นสปิน9นะครับผม นะฮะ ตัวนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่คันละ 4,000 นะครับผม3คันก็ 12,000 นะครับผมค่าจะส่งก็อีก200นะครับผม นะครับ ก็พอดีก็เลยเอามาเช็คก่อนส่งนะครับผมก็เลยมาทำ รีวิวสักนิดนึงนะครับผม นะฮะตัวนี้เป็นลายผ้านะครับผมเป็นคันลายผ้ากาไฟลายผ้านะฮะ กาไฟนะฮะ USA นะฮะเทคโนโลยีนะครับผม นะครับเป็นลายผ้าตาเล็กนะครับผม ความเหนียวไม่ต้องพูดถึงนะครับผม อายุ ยี่ห้อนี้ก็อยู่ประมาณ30บวกเลยนะครับผม นะฮะ ไกลเป็นโครงสแตนเลสนะฮะ ป้ายลูมิดนะฮะป้ายลูมิดนี่ก็เป็นสติกเกอร์ได้เลยนะครับมันเป็นสติกเกอร์นะเราไปแปะพวกอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะครับผม นะฮะตัวนี้ weight คันจะอยู่ที่60นะฮะ120นะครับผมเป็นน้ำหนักเหยื่อนะครับ นะฮะทั้ง3คันนี้จะไปอยู่สระบุรีทั้งหมดนะครับผม นะด้ามก๊อกนะมันยังไม่เคลือบนะครับผม นะฮะ resist ก็เป็นฟูจินะครับผม นะฮะทั้งคันเลยนะครับผม ตูดยางนะครับผม นะฮะ ลายผ้าทั้งคัน นะครับ ข้อดีของ9ฟุตอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมเพิ่งเคยเจอนะฮะ ใส่หลังรถปิกอัพใส่ได้สบายมากเลยนะครับผมเสียบไปโบ๊ะได้เลยครับผม ก็ดีเหมือนกันนะฮะ จะแอบจะไปทริปที่ไหนนี่ใส่9ฟุตเข้าไปนี่รู้สึกมันจะพอดีง่ายๆเลยนะครับ9ฟุตเนี่ย10ฟุตมันจะดูยาวๆไปสักนิดนึงนะครับผม นะ9ฟุตนี่เหมาะมากเลยนะครับเสียบไว้หลังรถปิกอัพนะฮะตรงแคปหลังเนี่ยได้อย่างแบบพอดีง่ายๆเลยนะครับผม นะฮะตัวนี้มีถุงผ้าให้ด้วยนะครับผมอย่างหนานะครับเป็นซองผ้าอย่างหนาเลยนะครับผม นะฮะ สองผ้าตรงรุ่นเลยนะครับผม นะเป็นคัน spinning นะครับผม นะฮะ จัดได้ว่าค่อนข้างจะถือไปแล้วก็เท่นะครับผม ปลาไม่ได้ตัวแต่เน้นเท่ไว้ก่อนนะครับผม นะฮะจัดได้ว่าสวยนะครับผม นี่ก็นางเงือกนะครับผม แน่นอนต้องไม่เท่ากันนะฮะอกต้องไม่เท่ากัน
แล้วมึงได้ติดต่อกันบ้างเหรอ
นะครับผม สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมสนใจทักได้เลยนะฮะเฟซร้านก็พานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชร เบอร์โทรก็ 0881 ตอง6นะฮะ100นะครับผมนะสามารถส่งได้นะครับผม
เพื่อนมึงใครเป็น
ถ้าคันเบ็ดก็ส่งเป็นแบบเป็นไปรษณีย์ EMS ไปนะครับผม นะฮะ
ไอ้ก๊อตน่ะ
พัน bubble ให้อย่างหนาเลยนะครับผม
ที่ไหน
นะตัดคลิปนะครับผม
ไอ้พวกนี้ก็ไม่มี
จัดได้ว่าสวยงามมากเลยนะครับผม
มึงสองคน มึงไก่ก๊อต
โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะแพ็คส่งเลยนะครับผม
ไม่มีละ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ